ทาน ศีล ภาวนา นำพาพ้นกรรม อานิสงส์แห่งการชักชวนผู้อื่นถวายทาน ดูก่อนอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย บุคคลใดถวายทานด้วยตัวเอง แต่ไม่ชักจูงผู้อื่นให้ถวายทานด้วย บุคคลนั้นเมื่อตายไปแล้ว ไม่ว่าจะเกิดในที่ใด ย่อมได้ซึ่งโภคทรัพย์ หรือความร่ำรวย แต่จักไม่ได้ซึ่งบริวารสมบัติ หรือมิตรสหายบริวาร บุคคลใดชักชวนผู้อื่นให้ถวายทาน แต่ตนเองกลับไม่ถวาย บุคคลนั้นเมื่อตายไปแล้ว ไม่ว่าจะเกิดในที่ใด ย่อมได้ซึ่งบริวารสมบัติ หรือมากด้วยมิตรสหายบริวาร แต่จักไม่ได้ซึ่งโภคสมบัติ หรือมีความยากจน บุคคลใดตนเองก็ไม่ถวายทานด้วย แม้คนอื่นก็ไม่ได้ชักชวนด้วย บุคคลนั้นเมื่อตายไปเกิดในที่ใดๆ ย่อมไม่ได้แม้สักข้าวปลายเกวียน หรือข้าวสารหัก พออิ่มท้อง เขาย่อมเป็นคนอนาถา หาที่พึ่งไม่ได้ บุคคลใดถวายทานด้วยตัวเองด้วย ชักชวนผู้อื่นให้ถวายทานด้วย บุคคลนั้นเมื่อตายไปเกิดในที่ใดๆ ย่อมได้ทั้งโภคสมบัติ หรือความร่ำรวย ทั้งบริวารสมบัติ หรือมิตรสหายบริวาร สิ้นร้อยชาติบ้าง พันชาติบ้าง แสนชาติบ้าง โอวาทธรรมของพระสารีบุตรเถระ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เพื่อที่จะไม่พลาดการแบ่งปันธรรมะครั้งต่อไป อโรคยา สุขกายใจเบา ขอบคุณและสวัสดีครับ